ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับพี่ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะพี่ครับฝากช่องน้องนับดาวด้วยนะพี่แล้วก็ช่องอ่านัดพระเครื่องด้วยนะครับ สองช่องนี้ขายจริงส่งจริงนะพี่นะนะครับพี่ถือของผมองค์แรกกันนะพี่นี่ พระพุทธชินราชหลวงพ่อกลวยครับพี่น้ำผงน้ำมัน เรื่องโบราณนี่ยังสวยเลยครับ นี่ครับ นี่ออกวัดท่านนะพี่นะ นี่ครับสวยมาก หกร้อย พี่ครับพี่ครับสวยๆทั้งนั้นเลยพี่นี่เนื้อว่าน นี่ครับพี่ พระกุลพบุรีนี่เนื้อว่านบุเงินนะพี่นะ นี่ทรงพระเทิดขนนกนี่สวยมาก นี่ทั้งองค์เลยบุเงินทั้งองค์เลยพี่ นี่ นี่ครับสวยมากครับพี่พระเทิดขนนก นี่ครับหรือพระนารายณ์เนี่ย เอาหกร้อยสวยมาก เชียงแสนพี่ นี่ บุเงินนะ เชียงแสนสิงห์หนึ่ง ฐานสูงเนี่ยนั่งให้ขาเนี่ยพี่บุเงิน ขนาดให้คอนี่สวยมากเป็นเนื้อว่านนะพี่บุเงินทั้งองค์เลย นี่ครับ หกร้อย หกร้อยสวยมาก สวยมากครับพี่ อันนี้ เป็นเนื้อสำริด เชียงแสนสิงห์หนึ่ง เป็นเนื้อสำริดเงินครับพี่ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดเงินสวยมากครับพี่ นี่ครับ เก่าครับ ออกเนื้อคันลงหินและสำริดแต่พี่นี่สวยมากครับเป็นพระกุนะพี่ หนักตึงเลย หกร้อย พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มา พี่ครับ พระพุทธชินราชครับ หลวงปู่เผือกพระกิ่งแก้ว หกร้อย พี่คดปิง คดปิงควาย นี่คดปิงควายตัวเบลอเลย คดปิงควายพี่ กลายเป็นหินแล้วนะเนี่ยกลายเป็นหินแล้วพี่ หกร้อย นี่ นี่คดกระถิน คดกระถิน หรือส้มปล่อยนี่แหละพี่บางคนก็เรียกว่าคดส้มปล่อย นี่กลายเป็นหินแล้วนะพี่นะ เป็นขั้นขั้นขั้นเลยเนี่ย หกร้อย รูปหล่อหลวงพ่อจาดบางกระเบาครับ หกร้อย หลวงพ่อกลวยครับเนื้อปากก้ารุ่นแรกครับ พระเลี่ยมทองเก่ามาพี่ นี่ครับ หกร้อย พี่ครับเดี๋ยวคอยดูงานะ นี่พระปิดตา จานเต็มเลยพี่จานในเบ้าเนี่ยผลหน้าพุทธจระเข้ สวยมาก หกร้อย หลวงปู่สุขครับขี่หนุมานแบกแท่น วัดปากคลองมะขามเท่า หกร้อย นี่ ปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดเงิน อย่างสวยเลยพี่ สวยมากครับพี่ประคำรอบคอเลย นี่ครับสวยมากครับพี่พระกิ่งชวัตปู่เอี่ยมวัดหนังสวยมากครับ สำริดเงินครับพี่หกร้อยครับปู่เอี่ยมวัดหนังแล้วมีนี่พระปิดตาพี่ พระปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนัง สำริดเงิน สวยสุดๆปู่เอี่ยมนะพี่นะเนี่ย ปู่เอี่ยมวัดหนังครับ หกร้อย หกร้อยบาทครับพี่ พระรอด วัดมหาวันอย่างสวยงามมากองค์นี้ครับ วัดมหาวันครับพี่หกร้อยครับเงินสดนะพี่นะส่งฟรีนะ ปลายทางบวกห้าสิบครับพี่พี่ผมมีสิงปักปักเป็ดหรือสิงปักเจาะมีสองตัวนะตัวไม่เท่ากันนะพี่ดูนะพี่ดู ดูขนาดนะพี่ดูตัวแรกก่อนตัวใหญ่หน่อย สวยมาก สวยมาก อาจารย์เฮงไพวันงาแกะสวยๆเลยพี่ นี่ อย่างนี้มีไลฟ์ ขายสี่ห้าพันได้เนี่ยแต่ผมแต่ผมเอาสองพันบาทตัวนี้ตัวใหญ่สองพันบาทโคตรน่าใช้เลย อีกตัว อีกตัวเล็กกว่ากันหน่อยตัวนี้พันห้า สวยสุดๆสิงปักเจาะอาจารย์เฮงไพวันหรือสิงปากเป็ด งาแกะยังสวย สวยงามมาก หืมพี่เอ๋ย ตัวที่สองครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่ขายตัวละสามพันก็ไม่น่าเกลียดพี่พระเขาสวย หลวงปู่ทิมครับปางโปรดสัตว์ขนาดห้อยคอครับ ปู่ทิมวัดละหารไร่ หกร้อย พี่มีเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสืออย่าดังไปเขี้ยวเสือเฮ้ นี่ครับลิงจับหลักเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเอ้ยไม่ใช่ของปุสุน พี่ดูครับสวยมากเนี่ยพุทธนี่หนึ่งตัวขี่คอหนึ่งตัวเห็นไหม หนึ่งตัวครับขี่คออีกหนึ่งตัว หลวงปู่สุน นี่หลวงปู่สุนสวยมาก เขี้ยวเสือแกะ อืมอย่างสวยเลยพี่ เดี๋ยวโคตรสวยเลยพี่ปู่สุนครับตัวนี้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยครับพี่มาดูองค์ละสามร้อยสี่องค์พันบ้าง นี่พระล่วงสุโขทัยหรือพระล่วงแม่ย่าไปดูครับสวยมาก พิมพ์นี้หายากนะนี่แม่ย่านะ หกร้อยเอ้ยสามร้อยพูดผิดสามร้อยสามร้อย อืม พิมพ์ชะลูดหลวงปู่บุญครับโอ้โหสวยโคตรเก่าเลย หลวงปู่บุญครับพี่ สามร้อย นี่หลวงพ่อเงินพี่บรรจุกุ อย่างสวย โอ้ยสวยมากครับพี่เริ่มไปตีกินคอได้เลยครับองค์เนี้ย สามร้อย หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ สามร้อย พี่ น่าจะเป็นหลวงพ่อเสงนะแบบเนี้ย ประขิกมีลิงแบบเนี้ย โคตรเก่าเลยเลี่ยมเลี่ยมแล้วเนี่ยใช้งานได้เลย สามร้อย หลวงพ่อกลวยครับ กลางล่ม ศิวลีกลางล่มหลวงพ่อกลวยครับ สามร้อย แล้วก็ นี่ครับ อ่านี่วางผิดตำแหน่งอะพี่ เดงงูเหลือมอันเนี้ยหกร้อยพี่เดงงูเหลือม เดงงูเหลือมฮะ อันนี้หกร้อยพี่ เป็นเดงงูเหลือมนะแม่วางผิดตำแหน่ง อ่าดูกันต่อสามร้อยมีพญาครุฑพี่ เป็นเป็นเนื้อโลหะนะ หลังเป็นแบบนี้มีรอห้าแบบนี้หล่อโบราณนะพี่ นี่หล่อโบราณก็จะไม่ค่อยสวยแบบเนี้ย น่าเป็นหลวงพ่อโอภาสีสร้างป่ะไม่รู้ ไม่รู้จริงพี่เอาสามร้อย นี่ครับดิงจับเข่า เนื้อโลหะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรครับเก่าดีสวยดีเนี่ยฮะ ทรงเครื่องเลย สวยน่าใช้ดีฮะ สามร้อย พระกิ่งถือหม้อน้ำมนต์ครับวัดสุทัศน์ สามร้อย นี่พระกิ่งวัดบวรเอ้ยนี่ไม่ใช่พี่พระกิ่งวัดสุทัศน์ครับหน้าตะกแตนนี่แบบนี้ เก่าโลหะยังเก่าเลยโคตรเก่าเลย สามร้อย หลวงพ่อกลวยครับพี่ หลวงพ่อกลวย สามร้อย นี่ปิดตาวาปู่เอี่ยมวัดหนัง สมเด็จเงินครับสามร้อย ตะกรุด ไม้คูครับ ตะกรุดไม้คู หรือไม้ไผ่ลวกเนี่ยครับจานเต็มเลยครับพี่ หลวงพ่อกลวยครับสามร้อย แล้วก็ตะกรุดพ่อกลวยครับ พี่อัวครับเชือกดำ หลวงพ่อกลวยครับพี่ ตะกรุดหลวงพ่อกลวยครับ สามร้อยครับพี่ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ